สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันสยามนนิติพงศ์สุวรรณ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแบ่งปันวิสัยทัศน์และก็ แนวทางหรือ roadmap ของการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ดังที่เราทราบว่า ปัจจุบันเนี่ย ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จได้ยากและก็ซับซ้อนกว่าในอดีต เนื่องจากมีความเปลี่ยนแปลงที่ผันผวนในในโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยจึงได้วางแนวทางโรดแมปของเราอย่างนี้นะคะ ประการที่หนึ่ง การยกระดับหลักสูตรและกระบวนการบ่มเพาะให้ทันสมัยและตอบโจทย์ตลาดในปัจจุบันและอนาคต กระบวนการแรก เราตั้งเป้าว่าเราจะเสริมสร้างทักษะดิจิทัลและเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น เอ ไอ ไอ โอ ที Big Data ในภาคการเกษตร หรือ Smart Farming กระบวนการที่สอง พัฒนาหลักสูตรเฉพาะทางที่ตอบโจทย์ อย่างเช่นการตลาดที่มีขนาดเล็กลงและจำเพาะมากขึ้น กระบวนการที่สาม สร้างรูปแบบการเรียนรู้แบบ Project Based Learning และ Work Integrated Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อที่ว่าเมื่อจบการศึกษาแล้วก็จะมีความคล่องแคล่วในการที่จะเป็น ผู้ประกอบการ ประการที่สองนะคะ เรากำหนดว่าเราจะสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่ง และก็ยั่งยืนโดยเราที่จะมุ่งไป สร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน กับผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เครือข่ายของศิษย์เก่า ประการที่สามนะคะ เราจะพัฒนาระบบสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรม กระบวนการที่หนึ่ง เป็นโครงการระยะสั้นนะคะ เนื่องจากว่าเรามีความพร้อมอยู่แล้วก็คือเราจะจัดตั้งห้องปฏิบัติการเกษตรอัจฉริยะ Smart Farm Lab หรือโรงเรือนต้นแบบนวัตกรรมนวัตกรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้ทดลองปลูกพืชด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่และก็การจัดการเกษตรแบบครบวงจร กระบวนการที่สองเป็นโครงการระยะกลาง เราจะพัฒนา Co-working Space ที่ทันสมัย เพราะอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับพัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบบรรจุภัณฑ์และก็การถ่ายภาพผลิตภัณฑ์เพื่อการตลาดออนไลน์ ส่วนกระบวนการที่สามเป็นโครงการระยะยาว เราตั้งเป้าว่าเราจะจัดตั้งกองทุนเริ่มต้น Startup Fund ขนาดเล็ก เพื่อสนับสนุนเงินทุนตั้งต้นให้กับโครงการที่มีศักยภาพ แล้วก็มีโอกาสเติบโตได้ของผู้เรียนที่จะเป็นผู้ประกอบการในอนาคต ประการที่สี่ การส่งเสริมการสร้างผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อม เราควรจะคำนึงถึงส่งการส่งเสริมแนวคิดให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ได้มีความตระหนักถึงทรัพยากรที่ใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อโลก สุดท้ายก็คือกระบวนการสนับสนุนการสร้างธุรกิจที่แก้ปัญหาสังคม โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรชุมชนหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตในท้องถิ่นนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าด้วยแนวทางหรือโรดแมปในการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยจะสามารถส่งผลให้ผู้เรียนได้เป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในอนาคต พวกเรา จะก้าวไปอย่างมั่นคง และขอเชิญชวนให้กับทุกๆท่านได้ก้าวไปพร้อมกับเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ